สวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Rangers กันอีกเช่นเคยนะ กับช่องของ Bigkukkuk นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว ผู้คุมความตายท่านไอกันนะครับ ก็ skill 1ก็ ยกเลิกภาวะตัดศัตรู4วินาทีนะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff แล้วก็ มี skill damage ด้วยนะ โอเค skill 2สร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วินะ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่อง เพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะ 40% เลยนะครับสำหรับท่านไอก็เป็นคู่เทพของเดือนนี้นะ จาก collabo overlord นะครับ ก็ เป็นสายไหวพริบนะ ที่โอ้โห พลังเวทโจมตีเกือบ 2 ล้านเลยนะ ในร่าง 8 ดาว hyper max นะครับ ก็ถ้าเป็น ร่าง 9 ดาว max มันก็จะเยอะกว่านี้อีกนะ ซึ่ง โอ้มีไหวพริบตัวตุงๆ ให้เทียบพลังไหมนะ เดี๋ยวลองหาแป๊บนึงนะครับ สายไหวพริบผมไม่ค่อยมีด้วยนะสิ เดี๋ยวเราลองเทียบกับตัว collabo ที่แล้วดีไหม นี่ ริมูตุนะริมูตุ1.7 ล้านนะ ท่านไอ1.9 ล้านนะครับ แล้วก็300,000อันนี้270,000โห เยอะกันอยู่มากโหอยู่นะครับ ก็ ผมยัดศักยภาพตามนี้นะ บวก 2,000 เลยนะ ก็ยัดไปที่พลังชีวิตพลังโจมตีนะ เพราะว่าอันนี้มันจะคุ้มเพราะว่าบวกทั้งกายทั้งเวทเลยนะครับ แล้วก็อัตราใช้ skill นะ เพิ่มไปอีก แล้วก็ความแม่นยำทักษะนะครับ ก็จะทำให้ตีแม่นขึ้นนั่นเอง เราก็ไปดูที่มันเสริมขึ้นมากันนะ แม่นยำทักษะก็จะเป็น 45% นะครับ ถ้ารวมแล้ว แล้วก็ อัตราใช้ skill ก็ 35บวก25 ได้เท่าไหร่เอ่ย 60 นะ 60 ทั้ง2 skill เลยนะครับ ไม่ใช่ 70 สิ 70 40 40บวก20 60 ถูกแล้ว โอเค <laughs> อ๋องอะไรเอ่ย โอเคนะ ก็ เราจะไปดูระยะ skill กับ ค่าแฝง กันใน stage หลักกันเลยนะครับ ผมก็จะมาเล่นในด่านนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียม อันแรกไว้นะครับ ชึบ ไหนซูซีขอเป็นสายพลังเด้อ อันนี้แล้วก็ ขอเลือกตัวอย่างปานีตน้องบีนนะ แล้วก็ ไอ้นี่ อยู่สายนอ เบลล่าก็ได้นะ จีชีแล้วกัน โอเค ก็จะจัดสายพลังไปในทีม 5 ตัวนะฮะ แล้วเราก็จะไปดู ความโหดเยี่ยมอำมหิตของท่านอายกันเลยละกันนะ นี่นะครับเอาปล่อยออกมาตัวหนึ่งนะ ก็เรียกเดมิเออร์ออกมาแล้วนะคือระยะ skill มันสุดป้อมนี้เลยนะ แบบประมาณไอตัวฟ้าๆเนี่ย แบบคือลึกเกินปุยมุย เหมือนจะข้ามนะข้าม2นะครับ โหตบเอมิเลียได้อยู่นะในระยะนี้นะถึงเอมิเลียอยู่นะครับ แล้วก็พลังคีนะ คือเขาจะตีคีแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะครับคุณจะเห็นสีชมพูที่มันขึ้นตอนเขาตีคีนะ ในสีชมพู นี่มันจะมีสีชมพูขึ้นตอนไอปลาลูกมะม่วงสีม่วงๆไปนะ ก็คือดูดเลือดนะครับก็คือเขาจะสามารถฮิวจากการตีธรรมดาได้นะท่านไอซ์ ถือว่าสุดโหด สุดโหดจริงๆ collabo นี้ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งก็คืออาร์เบโดนะแต่ว่า ทั้งเดือนนี้ผมก็จะสุ่มหาน้องนะครับ เรามาทดสอบกันในด่าน 444 กันเลยดีกว่านะก็คือ stage นี้มันสุดโหดมากนะสำหรับฮีโร่ตัวอื่นนี่ยากมากสำหรับการที่จะพิชิตด่านนี้ได้นะครับแต่ไม่ใช่กับท่านอายนะท่านอายบอกไหวชิวโอ้โหมันก๊อปท่านอายไป แล้วจะเรียกแท้งออกมาให้ท่านอายนะ โคคิวทัศนะครับผมก็ชอบน้องมากเลยนะตอนนี้ผมยัดน้องเป็นP50 แล้ว จากการวิ่งไป10 ล้านนะครับก็ รีบนะ <laughs> ผมชอบตัวเดือนนี้นะไอ้คู่เทพมันมี buff อมตะ2ตัวเลยนะ หาไม่ค่อยได้นะครับ สำหรับ collabo แบบนี้นะ ก็นับตั้งแต่ แล้วก็มาพร้อมกับพลังแฝงด้วยนะแบบนับตั้งแต่รอบเอมิเลียก็ ไม่มีพลังแฝงนี้มาอีกเลยนะจนกระทั่งรอบนี้นะครับก็ สุดสวิงลิงโก้เลยนะ แล้วก็จะไปทดสอบกันใน stage ของ PVP กันเลยนะครับผมมี ตีได้ครั้งหนึ่งพอดีเลยนะ โอเค แล้วก็จะ อยู่ไหนนะ บานาน่า แล้วก็จะไปตกกับบานาน่ากันอีกเช่นเคยนะฮะ บานาน่าน้อยนะ มันจะอยู่แถวนี้ ไหนนะ หรือไม่อยู่เจอละ นี่แล้วก็จะใช้ทีม4ทีม1นะคะ ล่ะ <laughs> เกียร์รอบนี้ก็น่าเปิดนะครับเพราะว่า ผมจะปล่อยมา2ตัวนะ เกียร์รอบนี้แบบเป็นเกียร์ช่องกลางที่ดีมากๆเลยนะนี่เขาจะ stun สายพลังนะครับ ขอสามารถ hyper ท่านไอซ์นะ โหเมื่อกี้เอเลนดอดมาหายเลยเหรอ skill damage โอ้โหเราโดน อันนี้นะ หยุดเวลา5วินะฮะ ชึบชึบ นี่ stun สายพลังนะเขาสามารถ hyper ก็ติดดีอยู่นะครับ โหเราโดนนี้เลนหยุด5วิโอ้ชิบหายแล้ว แต่เราไม่หวั่นนะ เราไม่หวั่นจริง โคคิวทัสเราก็ยืนได้นะครับ โอเค พัดแช่ไปเลยดีมุย ชืบชืบแล้วก็ตุ้มไปนะ นี่ เหมือนท่านอายใส่ skill damage มานะ แล้วมันไปโดนแถวหลังตายหมดเลยนะ คือ damage นี่สุดโต่งมาก โห ดีมีเอิร์ธก็ตีแรงนะ ที่แบบท่านอายเรียกมา โอเคแช่ไปก่อนนะครับ พอเขาดันระยะมานะ โอเค โอ้โห บอทนี่ก็ใช้ item ฉลาดนะ เพราะว่าเป็นปลายสัปดาห์แล้วนะครับ นี่ท่านอายคิแตกหมดเลย โห ดีมีเอิร์ธนี่มันตีไปถึงไอตัวนั้นเลยนะ ผมเอามาให้ดูระยะนะครับ ไอตัวDark Machine นะ ชื่อนี้เปล่าไม่รู้ โอเค โห แต่หยุดสายพลังนี่มันป่วนมากเลยอะ แล้วสายพลังใน meta ในตอนนี้มันโหดมากเลยนะ พวกนาฬิกาปู่อนูบิสลา นามายากลนะ ไอเอเลนอะไรพวกเนี้ย โห หยุดเวลาฝั่งนู้นมีเอเลนตัวเดียว เอ้ย อ๋อ มีโยตัวเดียวนะ เอ้ย มีโยสองตัว เอ้ย มีโยกับเอเลน เออ ประมาณนั้น <laughs> ตอนเช้าก็จะงอองหน่อยนะครับ ฝั่งนู้นยังฆ่าโคคิวทัสเราไม่ตายเลยนะ โห โคคิวทัสก็แฝงถึกปะเนี่ย ถือเป็นตัวฟรีที่สามารถสะสมได้นะฮะ โคคิวทัสนะ เป็นแมงกุจิสีฟ้านะครับ ก็เท่มากๆเลย แนะนำให้สะสมนะครับ ผมชอบอายตอนแบบกลาง barrier มากเลยแบบ โดมแม่งครอบจักรวาลมากเลยแบบใหญ่เบ้อเวอร์ <laughs> เฮอรี่อัพแล้ว อันนี้เราก็เหมือนมาเล่นสองตัวนะ โคคิวทัสก็มายืนเฉยๆนะ ยืนหนึ่งเลย โห ท่านอายเราก็ออกมาเป็นล้านเลยนะครับ โห ถือว่าสุดจริงนะ collabo รอบนี้นะ แบบ จากที่ผิดหวังมาจากรอบก่อนนะครับ ไอ้รอบสลามนะ ก็สามารถฝากความหวังไว้กับ collabo Overlord ได้นะ ก็ รีบๆเปิดกันนะครับ ทุกคนทุกท่านนะ ถ้าไม่มีแล้วจะเสียใจนะครับ นี่ ไอ้ เมื่อคืนนี้ก็ <laughs> มีพี่ปิติมาลองของนะเขา ก็จะมาลองของอายแล้วนะ <laughs> ก็ขอให้พี่เปิดได้นะครับ ตัวโหดมากจริงๆ สามารถยกระดับทีมได้เลยนะครับอาย <coughs> ขออภัยครับ นี่โคคิวทัสผมบวก10แล้วนะ แล้วก็ยัดเป็น P 55นะฮะ ก็ทั้งเดือนนี้ผมก็จะทำ P 100น้องนะ นี่ก็หลบเกือบ100แล้วก็ต้านเกือบ100นะ โคโลโบ ลิม ไอมันจะโดนโพไซดอนเอ้ยเราไม่มีตีละโอเค สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้นะ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย